สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิดภาพล่าสุดโอ๋ ภัคจีราในงานโรงเรียนลูกสาวน้องแสนดี สวยกินกันไม่ลง ต้องบอกว่าในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดโอ๋ ภัคจีราในงานโรงเรียนลูกสาวน้องแสนดี สวยกินกันไม่ลง ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถสำหรับโอ๋ ภัคจีรา นักแสดงนางแบบและพิธีกรหญิงชาวไทย เข้าวงการบันเทิงจากการได้รับตำแหน่งชนะเลิศในการประกวด Miss Motor Show Thailand เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และมีชื่อเสียงจากการเป็นนักแสดงบทบาทนางร้ายในละครโทรทัศน์ไทย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ให้กำเนิดลูกสาวหนึ่งคน ชื่อแสนดี พัสวงศ์ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาได้เลิกรากับสามี คือมัทุกร พัสวงศ์ หลังจากที่ได้ใช้ชีวิตคู่สมรสร่วมกันมาเป็นระยะเวลากว่า สิบสาม ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกว่าในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดโอ๋ ภัคจีรา ในงานโรงเรียนลูกสาวน้องแสนดี สวยกินกันไม่ลง โดยงานนี้โอ๋ ภัคจีราก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Sport Day งานนี้บอกเลยว่าความสวยสองแม่ลูก สูสีไม่แพ้กันเลยจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ